สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อยู่ร้านครับจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของหมวกกันน็อกนะครับซึ่งต้องบอกว่าเพิ่งจะได้มีความรู้จักหมวกยี่ห้อนี้นะครับเป็นหมวกแบรนด์ไทยที่ราคาย่อมเยามากๆนะครับรวมถึงมีหลายๆอย่างที่น่าสนใจครับในราคาที่ต้องบอกว่าหลายๆคนจับต้องได้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันดีกว่าว่าหมวกแบรนด์นี้นะครับแบรนด์ที่ชื่อว่า RKN เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังผมแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วร้านผมไม่ได้ขายหมวกกันน็อกนะครับวันนี้เอามาเนี่ยคือเอามารีวิวแล้วก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าจริงๆแล้วตัวที่เรียกว่าเป็นราคาถูกๆราคาไม่แพงเนี่ยนะครับดีๆมันก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ทดสอบมาหลายๆอย่างแล้วก็ต้องบอกว่าโอเคมันคุ้มค่ากับในเรื่องของราคาที่ต้องจ่ายนะครับนี่เลย ตัวที่พูดถึงในตอนนี้นะครับก็คือแบรนด์ RKN นะครับเป็นหมวกเต็มใบนะครับซึ่งก็จะมีหลายรุ่นนะครับที่เขาบอกว่าผลิตมาแล้วให้คนไทยได้ใช้กันในราคาย่อมเยาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนี่ตัวนี้ เรียกว่าตัว Crazy Bear หรือว่าหมีบ้านะครับเป็นลายหมีโกรธๆนะครับตัวนี้นะครับซึ่งก็จะมีหลายสีนะฮะอันนี้หนึ่งสีแล้วก็จะมีอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนนะนี่อีกหนึ่งสี ลายเดียวกันนะครับแต่ว่าคนละสีนะฮะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีเป็นสีด้านด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้ดู ตัวนี้สีด้าน อ่าตัวนี้นะครับ Crazy Bear นะครับสีด้านซึ่งจริงๆสีด้านก็สวยดีนะเป็นลักษณะแมตต์ด้านนะครับตัวนี้เป็นหมวกเต็มใบเป็นหมวก full face ที่จะเรียกว่าเป็นหมวกราคาแพงที่สุดของยี่ห้อ RKN ก็ว่าได้นะครับแต่ราคาของเขาแพงแบบเราเราก็ตกใจว่าเฮ้ยนี่คือแพงเขาแล้วเหรอราคาจริงๆเลยเนี่ยตอนนี้เขาขายกันอยู่อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับกับหมวกใบนี้ แต่ว่าวันนี้ครับเขาบอกว่าดูไลฟ์ของ Johnrider มาขายไปเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมฟรีค่าส่งด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันถูกมากแต่ว่ามันเจ๋งยังไงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเริ่มต้นก่อนก็คือว่าหมวกใบนี้เนี่ยเป็นหมวก full face นะครับเต็มใบมีทั้งหมดด้วยกันประมาณสามไซส์ก็คือมีไซส์ S มี M แล้วมี M มี L เอ้ยขอโทษครับมี S M L มี เอ็กซ์ แอล ด้วยรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นหมวกเต็มใบที่สังเกตนะครับเปิดมาปั๊บก็จะมีตัว visor หรือว่าแว่นตานะครับ เคลือบประหลอดด้วยนะฮะนี่เลื่อนเข้าเลื่อนลงได้ง่ายๆนะครับใช้การเลื่อนอยู่ตรงนี้ นะฮะประมาณนี้ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว shield ด้านหน้าเลยจะเป็น shield ใสเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็น shield smoke เพื่อเวลาที่จะใช้ใช้งานจริงๆเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นได้ง่ายเมื่อกี้ลองใส่ดูแล้วนะครับก็ไม่ได้หลอกตานะครับสำหรับตัว shield ใสแล้วก็ความโค้งของตัวกระจกถือว่าโอเคเลยนะใสแจ๋วเลย แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าตัว shield เนี่ยก็จะเป็นตัว anti scratch หรือว่าป้องกันรอยนะครับแต่ต้องบอกกันว่าการป้องกันรอยตรงนี้เนี่ยเป็นการป้องกันรอยแบบบางๆเช่นคุณถือหมวกแล้วก็ไปโดนตัวซิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไม่เป็นรอยแต่ถ้าเกิดว่าไปโดนแบบพวกกุญแจหรือว่าไปโดนเหรียญอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับยี่ห้อหลายๆยี่ห้ออาจจะช่วยได้แต่ราคาก็หลักหมื่นนะครับแต่ว่าใบนี้ พันสองร้อย เองมันก็กันได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอ่าอันนี้ให้ดูก่อนว่าตัว shield visor เป็นแบบนี้นะครับหมวกถามว่าน้ำหนักเบาหรือเปล่าไม่หนักไม่เบาครับ ที่เขาเขียนมาเนี่ยอยู่ประมาณ พันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมถือดูผมว่ามันไม่น่าถึงนะเพราะว่าถือว่าเบาอยู่นะครับทำจากตัวของพลาสติก เอ บี เอส นะครับแล้วก็สิ่งที่ชอบเลยก็คือตัวของโฟมด้านในหรือว่าตัวฟองน้ำด้านในที่ใส่มาให้ โฟมด้านในถือว่านิ่มฟองน้ำที่อยู่ด้านนอกก็ถือว่านิ่มนะครับแล้วก็ตัวของฟองน้ำทั้งหมดเนี่ยเห็นทางเจ้าของบอกว่าสามารถที่จะแกะเพื่อที่จะทำการซักล้างได้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแล้วกันนะครับ นี่พอดีเขาบอกว่าให้ผมรีวิวเต็มที่เลยผมก็ขอเลยแล้วกันอ่าอันนี้ก็คือตัวของนวมนะครับสามารถถอดได้ ถอดได้ ซึ่งนี่คือหมวกใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ถือว่าเป็นหมวกที่ถูกนะแล้วก็โอเคสายรัดคางก็เป็นแบบคลิปล็อกนะครับ ก็แน่นหนาอยู่ ข้างในตัวของ อฟองน้ำไม่ทราบว่ามองเห็นเปล่าส่องให้ดู นิ่มนะครับนิ่ม นี่แล้วก็มีตัวประประคองคางตัวนี้นะครับกันเสียงตรงนี้ปิดให้นะฮะ ซึ่งในหมวกราคาพันกว่าบาทบางยี่ห้อก็ไม่ได้มีแต่อันนี้มีมาให้นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูให้หมดเลย อ่า งานก็โอเคนะผมว่านะ อ๋อใบนี้เป็นไซส์ M โอเคไซส์ M ก็จะเป็นหมวกห้าสิบเจ็ดกับห้าสิบแปดนิ้วนะครับ อ่ะผมแกะได้ประมาณนี้แหละนะครับซึ่งแค่นี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนนวมได้ละ ฟองน้ำมีข้างในมีรูระบายไหมเดี๋ยวดูก่อน โอเคมีรูระบายรูระบายตรงนี้ก็คือรูรับลมนะครับสำหรับตัวที่เป็นตัว Crazy Bear เนี่ยจะมีช่องรับลมนะครับอยู่ด้านบนสามารถเลื่อนปิดเลื่อนเปิดได้หนึ่งช่องอ่านี่นะ หนึ่งช่องนะครับแล้วก็มีที่ปากนะครับอีกหนึ่งช่องมีสองช่อง ส่วนช่องระบายลมก็คืออยู่ด้านหลังนะครับบริเวณของด้านหลังนี่ตัว visor ด้านหลังแบบนี้นะครับสวยงามนะฮะ ใบนี้ หนึ่งพั พันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ผมว่าถูกมากนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นอื่นต่ออีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาบอกว่าขายดีเพราะว่าราคาถูกมากเป็น RKN รุ่น Giant นะครับ นี่นะรุ่น Giant นะฮะ
เพื่อนถามมีขาวล้วนไหมครับ
ขาวล้วนมีไหมมีเป็นสีครับเดี๋ยวพาไปดูต่อแต่ว่าไม่มีขาวล้วนนะครับตัว Giant ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ถือว่าเป็น Open Face ของ RKN ที่ถูกที่สุดนะครับใบนี้ณวันนี้นะครับที่ไลฟ์ของเราเขาจะให้ผมขายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับ ตัวนี้นะครับใครสนใจจริงๆแล้วมันมีหลายสีนะไปดูได้ที่เพจของ RKN Helmet Thailand เลยตามที่แปะเอาไว้นะครับ RKN Helmet Thailand สำหรับตัวนี้นะครับตัวที่เป็นรุ่นนี้เราเรียกว่ารุ่น Giant ก็คือเนี่ยหน้ายักษ์ตัวนี้นะครับก็จะมีหลายสีอยู่นะอันนี้สี matte นะครับเดี๋ยวดูก่อน จะมีตัวนี้อีก อ่าอันนี้สีสีอะไรวะสีม่วงหรือสีน้ำเงินวะ
น้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าน้ำเงิน
อ่าฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินน่ะอันนี้ก็สวยก็จะมีที่แตกต่างกันก็คือว่าตัวของ visor หรือว่าตัวของหน้ากากด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีนะครับค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามืดเลยอ่ะมืดเลยคือกลางวันเนี่ยรับรองได้เลยว่าแดดไม่เข้าตาแน่นอนนะครับแต่กลางคืนก็ต้องตัวใครตัวมันเล็กน้อยนะครับแล้วก็ช่องรับลมมีด้านบนนะครับตรงนี้อ่า นะครับเปิดมาปั๊บก็สามารถที่จะออกด้านด้านล่างได้ด้านด้านด้านหลังได้ตรงนี้นะครับบริเวณด้านหน้าของ Giant แล้วก็ที่เห็นตัวบริเวณของปากนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นของ Crazy Bear มันจะมีที่เปิดใช่ไหมไอ้นี่ไม่มีครับไม่มีแต่ว่ามีรูเนาะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วมันต้องเปิดได้ก็คือมันอยู่ด้านด้านในครับ สามารถที่จะเลื่อนปิดเลื่อนเปิดได้ด้านด้านในนะครับตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมก็คือตัวฟองน้ำถึงแม้ว่าจะเป็นตัวถูกสุด เก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็สามารถที่จะแกะได้นะครับ แกะเพื่อที่จะไปเปลี่ยนนวมเวลานวมแฟบต่างๆนานาหรือว่าจะเอานวมตรงนี้ไปซักก็สามารถที่จะซักได้นะครับแล้วก็เป็นคลิปล็อกเหมือนกันเพื่อความสะดวกสบายในการใส่นะครับตัวนี้ผมว่าราคาโดนใจนะสิ่งที่แตกต่างกันจริงๆก็คือว่าตัวของรุ่นตัวเนี้ย Giant ตัวเนี้ยมันจะไม่มีตัวแว่นตามาให้นะครับแต่ว่าจะให้ในเรื่องของตัวชิลที่เป็นชิลสีนะครับเพื่อที่จะ protect สายตาเราจากแดดหรือว่ารังสีอุลตราไวโอเลตแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ตัวที่เป็นแว่นตาคุณก็คือซื้อเป็นรุ่นของ Crazy Bear ไปนั่นเองนะครับเมื่อกี้เพื่อนๆถามมาว่ามีสีเรียบๆไหมต้องบอกว่ามีครับไม่ใช่ว่าไม่มีแต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้กล้องแพนให้ดูก่อนว่าสีส่วนหนึ่งที่ทาง RKN Helmet Thailand เขาส่งมาให้เนี่ยมีประมาณไหนนะครับประมาณไหน อ่าดูกันก่อนนะฮะ อย่างที่บอกนะครับ ซื้อที่อื่นแพงซื้อในไลฟ์ผมวันนี้นะครับ ทักไปเลยที่ RKN Helmet Thailand จาก พันสามร้อย เหลือ พันสองร้อย ส่งฟรี จาก พันหนึ่งร้อย เหลือ เก้าเก้าศูนย์ ส่งฟรีนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูตัวที่เป็นตัวของหมวกสีเรียบๆหน่อยหรือว่าสี solid นะฮะ ก็ผมก็ว่ามันก็ดูดีนะ เมื่อกี้นี้เพื่อนๆถามมาว่ามีสีขาวหรือเปล่า เขาไม่ได้ทำมานะครับ สีที่มีคือนี่เลยครับ ตามนี้เลยนี่ อ่ะเมื่อกี้นี้ตัวใจแอนสีเทาอีกใบหนึ่งแอบหมกไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็ว่าใบนี้สวยนะ นะ ดูดูสวยดีนะ ดูเรียบๆดีใช้ได้ ใบนี้ราคาไม่น่าเชื่อว่าถูกมากนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง น้ำหนักเบา อ่ะ มาดูกันต่อ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เมื่อกี้นี้บอกว่าเป็นสีเรียบหรือว่าสี solid นะครับ ของตัว RKN ตัว Crazy Bear หรือว่าหมีบ้า แต่ว่าเป็นสี solid ซึ่ง ตัวของฟังก์ชันการใช้งานก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็คือจะมีในเรื่องของตัว visor นะครับ มีแว่นตานี่มีแว่นตาให้นะครับ แล้วก็จะมีที่เปิดหายใจตรงปากตรงนี้นะครับอ่ามีตัวอ่าอันนี้ก็คือกันลมนะครับ ปิดกันฝ้านะครับ แล้วก็
ดูใบดำไม่ได้
ไอ้นะ
ดูใบหน้าเดี๋ยว
อ่าดูใบหน้าอ่ะเปิดมาปุ๊บนะครับ มีแว่นตานี่อ่าแว่นตานี่เป็นสีประหลอดทองเอ๊ะเหมือนสีมันไม่เหมือนกันเลยว่ะใช่ไหม ใช่ไหมอ่าไม่เหมือนนี่
น้ำเงิน
อันนี้น้ำเงิน อันนี้ทองนะครับ ก็คือเป็นประหลอดมาแล้ว ฉะนั้นก็คือกันแดดจะได้อย่างแน่นอน แล้วก็ตัวนี้ก็คือมีเอาไว้สำหรับกันกันฝ้านะครับ แล้วก็ปากเปิดปิดตรงนี้หายใจ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ใบนี้นะครับขายวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทส่งฟรี หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทส่งฟรีนะครับ แต่ว่าเฉพาะในไลฟ์นะครับ เพราะว่าถ้าไปซื้อข้างนอกเนี่ยเขาจะขายอยู่ประมาณ พันสองร้อย แล้วก็บวกค่าส่ง แต่ว่าวันนี้ใครที่สนใจทักไปที่เพจที่ชื่อว่า RKN Helmet Thailand ได้เลย แต่มันยังไม่หมดเท่านี้ครับ เพื่อนๆถามมาว่า เฮ้ยพี่ แล้วพี่บอกว่าหมวกใบนี้เนี่ยมันโอเค มันดีจริงหรือเปล่า ในเมื่อแบรนด์มันเป็นลักษณะแบรนด์ใหม่ๆมา เขาบอกว่าเขาผ่านมาตรฐาน อี ซี อี แล้ว ผ่านมาตรฐานมอกแล้ว และพร้อมที่จะให้ผมทดสอบหมวกใบนี้ได้แบบเต็มๆนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเต็มๆ เราอยู่แบบ live ๆ real ๆ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเจ้าหมวก RKN เนี่ยมันเจ๋งจริงหรือเปล่า แต่เดี๋ยวขอเลือกสักใบหนึ่งก่อนเนาะ เอาใบไหนดี
ชอบไปไหน
ไอไอสีล้วนนี่ไม่ไม่เอาสงสารมัน
เอาใบลายนี้ก็ได้
ใบลายนี่เหรอ ใบนี้เลยเหรอ
ใกล้ๆมือเอา
ได้ไหมได้ไหมใบนี้ได้ไหม
ชัดดีชัดดี
ชัดดีนะ อ่ะใบนี้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทโอเคฉะนั้นพังก็ไม่เป็นไรเขาคงไม่ว่าให้ด่าเรา สวยๆเลยครับพี่จอนสนใจก็ซื้อเลยครับทักมาได้เลยนะครับมาเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันวิธีการทดสอบพวกเราก็คือ อะไรดีอะ
ไปดูข้างนอก
ไปดูข้างนอกกันเดี๋ยว
มีอะไรอยู่ข้างใน
เดี๋ยววันนี้ผ่าผ่านทางลับ เฉพาะพนักงานนะครับไปเราเป็นพนักงานของที่นี่เปิดประตู อ่า เมื่อกี้รถเต็มร้านเลยลูกค้าหายไปไหนหมดอ๋อมาจอดตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้ก็ หยิบหยิบมาแล้วหนึ่งใบนะครับ อันนี้คือตัวที่เขาเป็นสติกเกอร์ทดสอบไม่ต้องใช้อ่ะเก็บวางไว้รถลูกค้าก่อนนะครับ แกล้งแกล้งหมวกใบนี้ยังไงดีวะ เอาไงดี จะได้รู้ไงหมวกใบละเก้าร้อยเก้าสิบบาทมันเจ๋งจริงเปล่า
อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าแข่งไหมเอาค้อนทุบ
อยากรู้ว่ามันแข็งจริงหรือเปล่าก่อนทุกอย่างแรกก่อนเปิดชิลก่อนชิลมันน่าจะถอดได้
จะเปลี่ยนเป็น
อ่าชิลถอดได้เว้ย
มีต้องถอดได้อยู่แล้ว
อ่าชิลถอดได้ก็คือเปลี่ยนได้ถอดได้นะครับ น้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กรัม ก็คือโลสามประมาณนี้นะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ ดูแล้วถ้าเกิดว่าผ่านมาตรฐานของ อี ซี อี หรือว่าผ่านมาตรฐานมอกแน่นอนเขาต้องใช้เครื่องตัวทิ้งดิ่งนะทิ้งดิ่งฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทิ้งหมวกกันทิ้งดิ่งกันก่อนเลยนะครับ หมวกใบนี้ก็ อะไรนะ
ดูพื้นด้วยเดี๋ยวกระเบื้องแตก
เดี๋ยวกระเบื้องแตกกันมาตรงนี้ดีกว่า มาเรามาเริ่มกันแบบแบบธรรมดาก่อนเรียกว่า soft core ก่อน
เดี๋ยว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 
หมวกใบละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ soft core ก่อนหัวแตก soft core ก่อน กระแทกไปแล้วหนึ่งดอก ไม่มีอะไร ไม่ร้าว ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแค่สีถลอกนิดๆหน่อยๆยังไม่พอทีแรกผ่านไปยังไม่พอ ตอนนี้ครับวิ่งมาด้วยความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเกิด สไลด์ลื่นล้นแล้วก็หัวกระแทก
นี่คู่บ้าสเลยนะ
ดอกที่สอง ดอกที่สอง มีเริ่มมีอะไรนะแลกเกอร์เฉยๆ แลกเกอร์เฉยๆไม่มีการร้าวแต่อย่างใด อันนี้ดอกที่สองครับ ต่อไปมา กระแทกอีกทีนึงมา ดอกที่สาม อันนี้แบรนด์ RKN นะขอลองหน่อย โหนมหลุดเลยเว้ย ฮะ ดอกที่สาม ก็ไม่มีอะไร มีแต่รอยถลอก ไม่มีการร้าวอะไรทั้งสิ้นฉะนั้นมาลองต่อ เฮ้ยค้อนมาดิ ค้อนมาค้อนมา ขอไหนขอไหน อันนี้ป่ะ มา แต่ว่า มีมีเขาเรียกว่ามีช่างผมนะครับ สี่คนเขาเขาแทงกันว่า ไอเนี่ยกระแทกคนหนึ่งบอกว่าแตก อีกสามคนบอกว่าไม่แตก แลกกับโค้ก สองขวด เพื่อนๆว่าแตกหรือไม่แตก
แลกกับเงินเดือนทั้งเดือนไปเลย
เอ้ยใจเย็น คิดว่าแตกหรือไม่แตก อ่ะ
ตีสามมุมตีสามมุม
แตกแตกไหมแตกไหม
ไม่แตกไม่แตก
ไม่แตกอ่ะไม่แตกแตกไหม โอ้แตกไหม
แตกไม่แตกเว้ย
ไม่แตกทุบทุบ อี อาร์ ที่แตกแน่นอน
ระวังกระแทกหน้าตัวเองนะ
เออว่ะ
ระวังกระแทกหน้าข้างค้อนหลังค้อนตีสามมุมเลย
สามมุมเลย
เอ่อตีสาม
มาตีมา เอาจริงๆให้แปนตีเลยอ่ะ
เอาจะเอาฝั่งไหน
เอาแรงๆเลย
ข้างนี้เปล่า
เอาเหมือนเขาทดสอบเลยอ่ะ เหยียบไว้เลย
ตีไม่แตกเงินเดือนไม่ได้นะ
ตีสามสามสามมุมนะ
ไม่ไม่ใช่เอาตรงๆเลยเออ เด้งนะเว้ยบอกไว้ก่อนมันเด้งนะเว้ย
นั่นนั่นแหละ
อย่าเด้งมาโดนผมแล้วกัน
<laughs> เอ้ยดอกแรก
เออไม่ได้ไม่แตก
ไม่ดอก
นะมาให้
เฮ้ยเอามาสองขวด
ดอกแรก ดอกแรกไม่แตก
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เดี๋ยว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 
ตรงนี้สาม
อาจจะไม่แรงพอ
ระวังเด้งเข้าหน้านะ
นี่ไงจับตีดเหยียบไปแล้วไง
ตีเหยียบด้วยนะ
ขี่อย่ากลัว
โอ้เข้าตีน
หนึ่งสอง อืม อืม นี่มันต้องแรงอย่างนี้ เก็บกดจากเมียเมียไม่ไม่ให้ตังกูไม่ให้ตังกูเหรอแน่ หาเรื่องเหรอ ปากดีนักเหรออ่า เออโดนดอกที่สี่ว่ะถึงแตก นี่ไง
ไม่แตกแตกแต่ข้างนอกโหก็พี่ย้ำขนาดนี้
นี่อันนี้หนึ่งดอกดอกที่สี่มา เอาตรงที่แบบว่าเขาเจอกัน ตรงไหนดีวะ
เอาเท้าเหยียบไว้อะถ้าจะตีข้าง
เออ กูกูกลัวเด้งว่ะ
เอาเท้าเหยียบไว้ข้างนึง
ยังไง
เออ
เฮ้ยผมตีดิ
ตรงไหน
เฮ้ย
ข้างหลังไหม
เฮ้ยแค่นี้ไม่ไว้ใจกันเหรอ
โอ้โหตรงนี้
เทสหมวก
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยอ่ะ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 ยอมเสี่ยงให้เลยเนี่ย
อ่ะ
โอ
อืม้ อืม
เออ
สองทีนะอืมสามทีปกติมันต้องสี่ที
เออ
อืมสี่ทีอันนี้รอด มาตรงนี้ต่อ ฮะรถทับไม่มีรถให้ทับไปดิ อืม
ระวังระวังด้วย
หนึ่งที
เหมือนเราแค้นอ่ะ
ฮะ
เหมือนเราแค้นอ่ะ
ตรงนี้เป็นตัวที่บอบบางที่สุดไงหนึ่งทีพี่เชื่อว่าตรงเนี้ยประมาณสองทีน่าจะแตก อืมนะสองทีเป๊ะเลยเพราะว่าอย่างที่บอกคือ ตัวที่แข็งแรงที่สุดอะของการทดสอบอะมันคือกระหม่อมใช่ไหม มันคือตรงนี้ แล้วมันก็คือตรงตรงนี้ ตรงนี้อ่าประมาณนี้ ซึ่งณขณะนี้ทดสอบมาแล้วนะครับตัวของหมวกที่เป็น จุดจุดจุดตรงกลางเนี่ย โดนกระแทกไปทั้งหมดด้วยกันสี่ที ทีที่หนึ่งไม่เป็นไรสองไม่เป็นไรสามไม่เป็นไรสี่เรียบร้อยแตกแต่เพื่อนๆครับเวลาที่คุณเกิดอุบัติเหตุเนี่ยดอกเดียวเนี่ยมันก็ไปแล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยสี่ทีไม่จริงต้องห้าทีเดี๋ยวเพราะว่าตันต่อไปทีนึงนะฮะ ห้าที ส่วนตรงที่เป็นจุดที่อ่อนที่สุดของหมวกก็คือบริเวณคางตรงนี้โดนไปสองทีนะครับส่วนข้างๆตรงนี้ ตรงนี้โดนไปสองทีเช่นกันไม่เป็นไรเลยนะครับ นี่คือการทดสอบหมวกในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ ยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวเรามีอีก เขาบอกว่า ไอชิวเนี่ยมันกันในเรื่องของการหัก เราก็จะลองเหยียบมันดูซะเลย ไม่แตก ไม่แตกบิดไม่แตก เอาแบบโหดๆป่ะรถทับนะ อ่ะ
จัดไป
ไม่หักว่ะ ลูกค้าคงจะตกใจไอ้พวกนี้ทำอะไรกันไม่หักนะครับตัวชิลไม่หักเดี๋ยว ไปลองกับรถดีกว่าไป เอาเอากับรถเลยไหม
จัดไป
จัดไป
ทำให้ฟังให้รู้หน่อย
เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ ทับแม่งด้วย Fortuner เลย ไม่รู้เขาดูอยู่ป่ะนะ
ชิววีเอสพอจริง
เอาวะ
จัดไป
อ่ะ
แค่นี้แล้ว
เดี๋ยวขอสตาร์ทเดียว มาดูกันว่าบุบหรือไม่บุบ ทับนะ
ได้
อือ มันเด้งอ่ะ
ได้อยู่ไปเลย ไปพืชเลย
ได้ปะวะ
ได้
นี่ทับแล้วเหรอ
แต่ทำไปแล้ว
บีได้ไหม
โอ้ไปแล้วไปอยู่อีกฝั่งแล้ว เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
เนี่ยเด้งมาอีกฝั่งแล้ว
เด้
อย่าลืมใส่เกียร์ก่อนนะ
หักวะ เฮ้ยไม่หักว่ะ หูแม่งคืนตัวได้หมดเลยว่ะ ดูดิ ใช้ได้เลยไม่หักครับนี่คือทดสอบแบบโคตรโหด ไม่หักจบเลยก็ถือว่าชิลโอเคเลย
ไอตัวหมุดอะหมุดหักไหม
นี่ หมุดก็ไม่หักว่ะ ไม่หักไม่หักเขี้ยวก็ไม่หัก นี่นี่หมวกใบละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะเว้ย ไม่ใช่หมวกใบละเป็นหมื่นนะทดสอบกันแบบ เหมือนเหมือนเป็นหมื่นเลยเนี่ยเนี่ยพยายามบิดก็ไม่หักนะ เนี่ยไม่หัก ถามว่าใครจะมาบิดชิวหน้าขนาดนี้วะ ถือว่าใช้ได้เลย
อ้าวเผื่อล้มหน้าจิ้มไง
ไอ้นะ
เผื่อล้มแล้วหน้าจิ้มลงไปพื้นไง
ก็มันไม่พังอ่ะ เนี่ย สนุกสนานเรื่องการทำลายของ มาเดี๋ยวเราไปดูหมวกกันนิดนึงก่อนไป เนี่ย ผมว่าใบที่ผมชอบนะคือสีนี้ เดี๋ยวใส่ลองไปใส่ดูหน่อยดิไซส์ L ใช่ไหม ใบนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท นะครับอ่ะดึงเลย ฮึบ อืม ใช้ได้ป่ะ <laughs> เดี๋ยวมีคนถามพวกพี่ทำอะไรกัน <laughs> หาเรื่องหาเรื่องทดสอบของให้มันรู้ว่า หมวกจริงๆในราคาพันเดียวเนี่ยมันก็สามารถที่จะเทียบคุณภาพได้กับหมวกระใบละไปหมื่นได้นะครับเป็นแต่ว่าอยู่ที่ว่าเพื่อนๆนั้นคิดว่าจะซื้อกับแบรนด์นี้หรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกคือหมวกกันน็อกเดี๋ยวนี้บ้านเราไม่มีขายกันแบบเป็นร้อยๆแบรนด์เนาะแต่เพียงแต่ว่าทางแบรนด์ RKN นี่เขาก็ใจกล้าเนาะเขาสปอร์ตนะเขาบอกว่า พี่ทดสอบเลยผมอยากรู้เหมือนกันว่าหมวกผมเจ๋งจริงเปล่าผมก็อยากจะบอกว่าหมวกเขาใช้ได้นะในราคาเท่านี้นะครับถือว่าโอเค
เอาหัวหม่งพื้นเหรอ
เอาหัวโหม่งพื้นบ้าป่ะ
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวลองไปดูใส่ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์หล่อๆดูหน่อยว่ามันหล่อป่ะแป๊บหนึ่ง
อ้าวไม่เอาใบทดสอบเมื่อกี้มาใส่
เฮ้ยไม่ได้แล้ว ขี่กันไหนดีวะขี่ อ่ะ
ใกล้มือสุด
ใกล้มือสุด จะลองนี่ไงจะลองว่ามันมัน เสียงมันหายเปล่า
เดี๋ยวลอกออกก่อนไหมล่ะ
ฮะ
ลอกสติ๊กเกอร์ออกก่อนไหม
นี่ไงลอกกันเนี่ย ได้ยินป่ะเนี่ย
ซีน
แต่เสียงเก็บดีนะ
อืม
เสียงเก็บดีใช้ได้เลยนะ
อ่ะฮะ
หมายถึงว่าข้างในอ่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวชิวเนี่ยจะบางไปหน่อยนึงอันนี้คือเริ่มตีนิดหน่อย ตัวชิวหน้าเนี่ยบางนิดนึง แต่เมื่อกี้ที่เราเหยียบเหยียบมันก็ถือว่าหนาอยู่นะ ใช่ไหม
ไม่พัง
ไม่พังเออนี่นี่ตัวแว่น แว่นปิดหมดป่ะ
เกือบเกือบหมด
เกือบหมดนะอ่า ประมาณนี้
เหลือหน่อยหนึ่งเอานิ้วสอดได้นิดหน่อย
นิดหน่อยโอเค ประมาณนี้
นี่หมวกใบใหญ่ไปเนี่ย
อันนี้ไปไซส์ L อ่ะ
โอ้พี่จอนต้องใส่แค่ M เนี่ย
อืมอันนี้หลวมนะ
หลวมหลวม
คือไซส์ตอนนี้ที่ใส่เป็นไซส์ L มีความรู้สึกว่าหลวมไปนิดนึง อย่างที่อย่างที่เจมบอกเลย ว่าว่ามันหลวมนิดนึงใช่
มันหลวม มันดูใหญ่ ถ้าถ้าเป็นไซส์ M แว่นมันอาจจะพอดีก็ได้
เออ ก็คือหลักๆอ่ะ ถ้าเกิดจะซื้อจริงๆเนี่ย แนะนำว่าใส่
ดูไซส์ก่อน
L เนี่ย มันจะแบบเป็นแบบ L ที่แบบอะไรนะแบบว่า
เหมือน L ฝรั่งอ่ะ
เออเหมือน L ฝรั่งใช่ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้พอดีเนี่ยต้องเป็น M นะครับ แต่โดยรวมนะ หมวกใบละพันหนึ่งร้อยบาทยี่ห้อ RKN ผมว่าโอเคเลย สีอันนี้ดูแบบดูเขาเรียกว่าโดนโดนแดดเต็มๆ ก็ไม่ได้มีความด่างอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยทดสอบให้ดูแล้วในเรื่องของการกระแทก การทุบนะครับ การเหยียบชิลก็ผ่านตามมาตรฐานที่เขาบอกเลยนะครับ ต้องมีการเกิดอุบัติเหตุแบบว่าซ้ำๆไปซ้ำๆมาเนี่ยถึง สี่ ครั้งมันถึงจะแตกนะครับ ซึ่งผมว่าครั้งเดียวไม่แตกก็ถือว่าจบแล้วกับหมวกใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เก้าเก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ กับแบรนด์ที่ชื่อว่าหมวก RKN นะครับ สนใจนะครับก็ติดต่อกันได้นะครับที่ RKNHelmetThailand นะครับ ก็จะมีลายให้เลือกนะครับ แล้วก็จะมีสีให้เลือก อย่างที่บอกวันนี้ส่งฟรีถึงบ้าน แค่บอกว่าทักไปว่าดูจากเพจ Johnrider เท่านั้นเองนะครับ เอาละไปละ เดี๋ยววันนี้ลูกค้ามาตึมเลย เดี๋ยวไปทำงานต่อแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ